สวัสดีครับน้องๆครับพี่เติ้ลนะครับเราอยู่ในชุดของข้อสอบ สอบเข้าม.1นะครับของ CTS โรงเรียนสวนกุหลาบใหญ่นะจ๊ะโอเค ในข้อนี้ครับเป็นเรื่องของวงกลม ก็รวมอยู่หน้าพี่เลย <coughs> รู้สึกว่าเข้ากล้องหน้าตาดี ไม่รู้น้องเห็นพี่หรือเปล่านะแต่พี่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ โอเคนะครับ โจทย์ข้อนี้ถูกเขาบอกว่านำลวดที่มีความยาว 1.98 เมตร ไม่ยาวมากเพราะคนหนึ่งคนก็คือสูงกว่าคนหนึ่งคนอ่ะถูกปะอาจจะเป็นนักบาสสักคนหนึ่งถูกปะ คนอย่างที่สูง1.60 เมตร ลวดนี้ก็สูงมันถ้าความสูงที่เกินหน่อยเกินหน่อยประมาณนี้นะโอเคก็คือเอามาขดเป็นวงกลมครับก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเส้นลวดติ๊ดๆเนี่ยยาว 1.98 ถูกไหม แต่เขาพยายามจะทำไมลูกเอามา ขดเป็นวงกลมชื้อ ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าหนูเอามาวัดความยาวล้อมรอบวงกลมมันต้องเป็น 1.98 เหมือนกันปะ ถูกไหม แล้วไงต่อจ๊ะ ทีนี้เอ้ยเรามีสูตรปะความยาววงกลมเรามีสูตรถูกไหมฮะความยาวรอบวงกลมสูตรเราคือเท่าไหร่นะ รอบวงกลมรอบวงมันสูตรคือ2 พาย r ปะ ถูกไหมฮะ แล้วรอบวงหนูรู้ไงว่ามันเท่าไหร่ครับ 1.98 ปะ ก็มีค่าเท่าไหร่ครับ2คูณกับพายคูณกับ r ถูกไหม โจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถามว่าคุณรู้ไหมว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่ ก็ ถ้า r มันคือรัศมีถูกปะ งั้นถ้าต้องการเส้นผ่านศูนย์กลางก็แสดงว่ามี r สองอันมาต่อกัน r สองอันมาต่อกันนี่คือ 2r ปะ มีใครบอกอะไรพี่ได้ไหม ถ้าพี่ไม่พูดประโยชน์ต่อไปนี้พี่รู้เลยว่า หนูจะบอกพี่ว่าเอาดีๆนะ พายพี่คือ22/7หรือไม่ก็ถูกมองว่ามันคือ 3.14 แล้วแต่เลย แล้วหนูก็แก้สมการเพราะ สมการนี้มีตัวแปรเดียวคือตัว r หนูก็แก้หา r มาสิ ได้เท่าไหร่ แล้วโดอยากโจทย์ได้เส้นศูนย์กลางหนูแค่เอา2เข้าไปคูณตึ๊ดๆก็เป็นคำตอบได้ไงถูกปะ ได้ครับที่ไม่เถียง แต่คือหนูควรจะมีความว่องไว ในกรอบความคิด เพราะหนูต้องการหา 2r และพี่เห็นแล้วว่ามันมีอยู่แล้ว 2r ทันปะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่มองอย่างนี้ปุ๊บพี่ก็จะบอกตัวเองได้เร็วขึ้นว่าอ๋อแท้จริงแล้วเนี่ยไอ้โจทย์ข้อนี้ มันต้องทำไมนะ เขาต้องการจะหา 2r ที่สลับไป2คูณ r คูณพายผิดไหมได้ 1.98 ถูกปะก็ไม่ผิดนะได้ ถูกปะและอยากหาแค่ 2r งั้นพี่ก็มอง 2r เป็นตัวแปรหนึ่งตัว งั้นพายไม่เกี่ยวข้องพี่ย้ายพายไปถูกปะ ถูกปะ ยังไม่พอนะยังไม่พอนะดูดีนะคือโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยมันมีความ มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่า มันจะถูกปลดล็อกได้อย่างง่ายๆถ้าหนูรู้ ประเด็นคือรู้หรือเปล่า โอเคไหม2คูณ r คือสิ่งต้องหาถูกไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยหนูจะใช้พายเท่าไหร่ลูกใช้พายเป็น 3.14 หรือ 22.7 แล้วก็หนูเลยถูกไหม ฉันถามพี่นะ พี่ตอบเลยว่าข้อนี้พี่ใช้ 22 ส่วน 7มีเหตุผลด้วย เดี๋ยวดูว่าทำไมนะครับโอเคพาย 22 ส่วน 7ใช่ไหม ใช้ 1.98 ถูกไหมครับ งั้นถูกมองว่า7กำลังหารอยู่ใช่ไหม ย้ายข้างไปถูกไหม ก็ต้องมาทำไมนะไปคูณป่ะแล้ว22ซึ่งคูณอยู่ย้ายไปหารถูกไหมครับงั้นถ้าเราจะหา 2r ส่วนจะหาจาก 1.98 แล้วไงต่อนะ ย้าย7มาคูณแล้วก็ย้าย22ไปหารแค่คำนวณทุกอย่างจบ ถูกปะ แต่พี่ไม่จบ เพราะว่าอะไร คือพี่รู้แหละว่าใครก็คิดได้ถูกปะแต่พี่บอกแล้วว่าเราไม่ได้มาเรียนรู้ว่าคิดยังไง แต่เรามาเรียนรู้ประสบการณ์ว่าเฮ้ย มันได้เหรอวะ เห็นปะ สิ่งแรกที่ต้องถามตัวเองคือว่าโอ้โหมันเยอะอ่ะมันเยอะในคำนวณใช่แล้วในห้องสอบไม่ได้คิดเลขถูกไหมครับหรือจะมานั่งเอา 1.98 คูณ 7แล้วหาร 12ดูวุ่นวายไหม ดูวุ่นวายหรือว่าต่อให้หนูใช้พายเป็น 3.14 พี่ว่ามันก็วุ่นวายนะ ใช่ปะ แต่สิ่งที่พี่เห็นคือเห็นนี้ครับก่อนจะไปทำให้หนูดูว่ามันได้คำตอบเท่าไหร่ พี่ขออนุญาตให้หนูเห็นอะไรบางอย่างก่อนเป็นทริคนะจดเพิ่มนะจ๊ะ เป็นทริคนะ ปกติแล้วอะไรก็ตามที่ คูณด้วย 11เนี่ยมันสามารถสร้างกระบวนการคิดแบบเร็วๆให้ตัวเองได้ที่อย่างเช่นที่พี่บอกว่าพี่เอา 11 คูณกับ 23 ครับ เด็กส่วนใหญ่ก็คือตั้งคูณหรือป่ะ23คูณ 11ลองคูณลูก1ตัวแรกครับ1คูณ3ได้3 1ได้2 1 3 1 2ถูกไหม ก็ได้เป็น3เป็น5เป็น2แล้วหนูก็ตอบกับ2 5 3แต่จะมีสิ่งคนที่แอบเห็นเหมือนที่พี่เห็น เห็นอะไรไหมลูก ที่เห็นว่าโหให้ตายเหอะ มันต้องไปเลข3อยู่แล้ว ถูกปะเลข3มันมาจากไหนมาจากนี่ไง แล้วตัวนี้มาจากไหนก็มาจากนี่ไง ถูกปะ เฮ้ยเลข2มาจากไหนอ่ะมาจากนี่ไง มาจากไหนอ่ะก็มาจากตรงนี้ไง ถูกปะ เอาพี่เลข5ล่ะเลข5เหรอง่ายเวอร์ เลข5มาในการรวมตัวกันระหว่างเลข2กับเลข3ป่ะ ก็แสดงว่าไอ้5นี้มันคือ2กับ3เอามารวมตัวกัน ถูกปะที่ได้สร้างจุดให้ตัวเองว่าอ๋อต่อไปนี้ก็ตามเอาให้เราคูณด้วย11ครับหนูสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะดูดีๆนะ เพราะหนูเอา23มาคูณ11งั้นก็เลยแยก2 3 แยกออกจากกันก่อน แล้วก็ยุบเป็นตัวตรงกลางนะฮะยุบ2กับ3มาตรงกลางปุ๊บได้เท่าไหร่ลูกเป็น5 2 2 5 3เห็นไหม แล้วพี่ถามนะ11คูณกับ45ต้องควรได้ว่าอะไรครับ ก็แยก4แยก5ถูกปะแยก4แยก5แล้วก็ลุกเป็นยังไงเป็น9ใช่ปะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูเห็นตรงนี้ปุ๊บระวังนะเวลาเรามองอะไรเวลาเรามองอะไรที่มันเท่ากันเนี่ยหนูควรจะมาจากซ้ายไปขวาและขวาไปซ้ายย้ำ อย่ามองแค่ขาเดียวเด็กส่วนใหญ่จะมองแค่ขาเดียว แต่ที่หนูมองสองขามันเขาด้วย แสดงว่าเกิดหนูไปเห็นเลขสักตัวหนึ่งพี่เว้นนะพี่ลบนี่นะ หนูเห็น2 3 5โทษครับเห็น2 5 3หนูควรจะสังเกตเห็นก่อนเลยว่าเฮ้ยตัว5เนี่ยมันเกิดจาก2กับ3บวกกันที่ว่าถูกปะ พอหนูเห็นนี้ปุ๊บเนี่ยหนูจะบอกตัวเลขทันทีว่าอ๋อมันต้องมี11คูณอยู่ แล้วคูณกับใครคูณกับตัวที่มันแยกนั่นแหละ ถูกปะคือ23ระวังนะงั้นถ้าเกิดพี่เขียนใหม่นะถ้าพี่มีคำตอบสมมติพี่มีสักประมาณ7 9 2หนูเห็นปุ๊บคุณจะตอบว่ามันคือเท่าไหร่11คูณอะไร คูณกับ72ถูกปะ ระวังอันนี้นะระวังอันนี้นะ ที่ตั้งโจทย์ใหม่11คูณนั่นแหละต้องบอกไว้ก่อนหนูไปเจอ11สมมติคูณกับสักประมาณ39ก็ทำตามสูตรเส้นไง3แยก9แล้วยุบเป็นตรงกลางถูกปะ3บวก9เท่าไหร่ครับ9 10 7 12อ๋อพี่จะสอนมาครับ12แกว่าได้ไหม ปัญญาอ่อน11คูณกับ39มันคูณกันมันไม่ควรจะเป็น3,000กว่าป่ะ ถูกป่ะซึ่งเดี๋ยวถ้าหนูคูณจริงๆหนูก็ว่ามันไม่ใช่ มันคูณไม่เท่าไหร่ลูกมันควรจะคิดใหม่ว่ามันคือใส่2กับ1ป่ะ แล้ว1กับ3เนี่ยรวมกันกลายเป็น4ตรงนี้ก็กลายเป็นเลข4ครับ โอเคไหม อ่านปะ อ่านเนาะโอเคงั้นถ้างั้นแล้วพี่บอกว่าจากตัวนี้ปุ๊บเนี่ยพี่ขออนุญาตให้อยู่ดูนะ1.98พี่ยังไม่ค่อยชอบคิดเศษส่วนขอโทษไม่ค่อยชอบคิดทศนิยมเพราะพี่ว่ามันมีโอกาสผิดค่าสูง เห็นไหมพี่ก็จะบอกตัวเองว่าฉันไม่อยากได้ 1.98 อ่ะ ฉันอยากได้198เฉยๆเฮ้ยพี่แล้วอยู่ดีพี่ไปแก้เป็น198ได้เหรอ ได้ครับ ทำไงอ่ะพี่เอา100ไปคูณแล้วปะ 1.98 ถ้าพี่คูณ100ปุ๊บมันจะถูกเปลี่ยนตัวเองเป็นเท่าไหร่ จาก1 1กว่าๆคูณ100ก็ต้องเป็น100กว่าๆใช่ปะ งั้น 1.98 คูณ100ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ เป็น198ถูกไหมครับ พี่ได้เหรอใช่ไม่ได้ ค่าเดิมทียังมีแค่นี้ไง แต่อยู่ดีๆหนูไปเอา100มาคูณได้เหรอ ไม่ได้แต่เราเอา100หารออกได้ไหม โอเคปะ แล้วไงต่อ ก็นี่ไงที่คูณเข้าไปแขกออกค่ามันก็ยังเท่าเดิมพี่ไม่ทำอะไรมาเลย ถูกปะ แล้วพี่ก็บอกตัวเองว่าพี่จะเอา100ตัวนี้เข้าไปคูณกับ 1.98 คูณเพื่ออะไรคูณเพื่อจะบอกตัวเองว่าตัวนี้แกเปลี่ยนร่างซะเป็น198 และ198ถ้าเราเห็นอีกที่กำลังบอกว่าเฮ้ย1กับ9นี่1กับ8ยุบกันเป็น9ถูกปะ พี่รู้ทันทีเลยว่าอ๋อไอ้เจ้าก้อนนี้มันเกิดจากใคร เกิดจาก11คูณกับ18บอกยัง หลายคนยังถูกปะ ก็นี่ไง11 1 11 11 2 22 2 1 2 2 9 18ถูกปะ จบไหมเหลือแค่9คูณกับ7 9 5 15 9 6 5 4 9 7 63เท่าไหร่ครับก็เป็น63ส่วนด้วย100 63ส่วน100คือเท่าไหร่ครับก็คือ 0.63 ป่ะ หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นอะไรครับไม่เห็นจะหน่วยหรอกเพราะว่ามันก็คงใช่อ่ะถูกป่ะเพราะหน่วยเป็นเมตรถูกป่ะอันนี้ก็หน่วยเป็นเมตรด้วยก็เลยกลายเป็นข้อ3เห็นไหม หลายคนเริ่มสนใจโอ้โหพี่ถ้าทำข่าวพี่เนี่ยหนูคิดตัวเลขยอมคิดง่ายๆเมื่อกี้ดีกว่าอ่ะไม่ต้องมามองเหมือนพี่หรอกถูกป่ะ ไม่เดี๋ยวโลกเชื่อพี่ว่าคือพี่ มันไม่เหมือนกันไงหนูเพิ่งเจอครั้งแรกไงหนูเลยอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยหนูยอมทำแบบดันแบบว่า ถึกๆดีกว่าถูกป่ะแต่เชื่อพี่เดี๋ยวว่าถ้าเกิดว่าหนูเห็นปุ๊บเนี่ยมันทำให้หนูทำโจทย์ได้ไวขึ้นค่อยๆฝึกไปนะครับย้ำว่าพี่ว่าหนูควรต้องฝึกนะหนูต้องฝึกนะครับ โอเคเนาะ